สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะ แอดมินก็จะมาสรุปแนวทางของเมื่อวานกันก่อนนะคะฮานอยชุดเม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่สี่นะคะ เด่นไปที่สี่วิ่งแปดสามศูนย์นะคะ แนวทางเข้านะคะ น้อยพิเศษนะคะเจ็ดเจ็ดนะคะบนหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนล่างหกแปดนะคะก็หลุดไปนะคะ ตัววิ่งมานะคะ ส่วนน้อยปกติศูนย์หนึ่งนะคะก็หลุดไปนะคะ สายวิ่งก็เข้ามานะคะศูนย์ สำหรับหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองก็หลุดไปนะคะล่าง มาดูนอย วี ไอ พี กันนะคะหนึ่งหกนะคะก็หลุดไปนะคะ ส่วนสี่หกล่างนะคะมานะคะมาตัวตรงนะคะพี่น้องจ๋า สี่หกตรงๆนะคะเห็นไหมคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า อันนี้แอดมินจะรูดอะไรไปรับชมกันนะคะ เอา วันที่หกนะคะ เดือนเจ็ดปีหกสิบสี่นะคะ แนวทางฮานอย สูตร เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่ เด่นไปที่ เด่นไปที่เจ็ดนะคะวันนี้ ส่วนวิ่งก็จะมี แปด ห้า สามนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะเรามารูดเจ็ดกันนะคะก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้านะคะ แอดมินก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น เจ็ดห้า เจ็ดสาม เจ็ดแปด นะคะ แล้วก็จะเป็น เจ็ดเจ็ด แล้วก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ แอดมินขอทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวที่ชอบก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝาก ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า